ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาประเด็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง พฤติกรรมการทำงานออนไลน์นะฮะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างลูกจ้าง work online work offline วันนี้เราจะเน้นเกี่ยวกับการสื่อสารครับนะฮะไม่ว่าจะการทำงานออนไลน์หรือออฟไลน์ก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีการสื่อสาร แล้วการสื่อสารติดต่อสั่งงานระหว่างนายจ้างลูกจ้างเนี่ย ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนก็จะ มาเกษียณหนังสือสั่งหนังสือเวียนอะไรอย่างนี้และไอ้พวกนี้มันไม่ได้ตามหลอกหลอนกลับไปบ้านนะฮะมันก็เป็นหนังสือเวียนสั่งการอยู่ในที่ทำงานแต่ในปัจจุบันเนี่ยการติดต่อสื่อสารเนี่ยนายจ้างก็มักจะให้ลูกจ้างเนี่ยอยู่ในไลน์กลุ่มแชทแอปพลิเคชันยี่ห้อต่างๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะแล้วมันก็จะทักกระสั่งงานปนกันตลอดเวลาแล้วมันก็เกิดขึ้นได้ตลอด24ชั่วโมงด้วยก็เลยมีปัญหาว่า แบบนี้เนี่ยกฎหมายไทยเป็นไงนะฮะคือในหลายประเทศเนี่ยนะฮะมันจะมีก็เรียกว่า right to disconnect อะไรก็แล้วแต่สิทธิ์ที่จะไม่ต้องติดต่อนอกเวลางานแต่ว่าไทยยังไม่มีตรงนั้นนะฮะเรามาดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องของไทยก็คือพรบคุ้มครองแรงงานพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะฮะหลักการก็คือนะฮะโดยหลักเนี่ยเอาหลักก่อนก็คือลูกจ้างทุกคนต้องมีเวลาทำงานปกติซึ่งนายจ้างต้องมีเวลาประกาศเวลาทำงานให้ กิจการทั่วไปวันหนึ่งก็ไม่เกิน8ชั่วโมงอย่างนี้นะฮะทีนี้ถ้าเกิดต้องทำงานเกิน8ชั่วโมงเนี่ยมันจะถือเป็นการทำงานล่วงเวลา การทำงานล่วงเวลาเนี่ยนายจ้างต้องถามความสมัครใจลูกจ้างก่อนนะฮะแล้วต้องขอความยินยอมด้วยนะฮะ ถ้าเกิดลูกจ้างโอเคในการที่ทำงานล่วงเวลาก็จะต้องได้ ค่าล่วงเวลาซึ่งมันก็แยกไปอีกเช่นว่าค่าล่วงเวลาค่าทำงานในวันหยุดค่าล่วงเวลาในวันหยุดหรือว่าค่าล่วงเวลาในวันทำงานใช่ไหมฮะก็แล้วแต่นะฮะกิจการนั่นคือหลักกฎหมายทีนี้เรามาดูนะฮะในส่วนของตัว ไอการที่นายจ้างทักเนี่ยประเด็นก็คือนายจ้างสั่งงานผ่านไม่ว่าจะไลน์หรือโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเราแยกอย่างนี้ถ้าเกิดเขาสั่งในเวลางานและวันทำงานเช่นก็ดูว่าพนักงานคนนี้สมมติทำงาน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมฮะถ้านายจ้างสั่งเรื่องงานแล้วก็ทักมาในเวลาตรงนี้เนี่ยของวันทำงานเนี่ย อันนี้เนี่ยจะทำไงนายจ้างก็ไม่ได้เพราะมันเป็นการสั่งงานอยู่ในเวลาทำงานใช่ไหมฮะอันนี้จะมา เรียกเงินหรือตัดการติดต่อก็ไม่ได้ก็จะกลายเป็นขัดคำสั่งนายจ้างอย่างนี้อีกนะฮะอันนี้ก็ต้องยอมรับไปแต่ทีนี้อีกส่วนหนึ่งเราแยกถ้าเกิดมาสั่งงานสั่งแชทอะไรพวกนี้นอกเวลางานนะฮะเด้งขึ้นมา 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 6 โมงเช้าอะไรแบบนี้นะฮะ ดูก่อนนะฮะว่าสิ่งที่นายจ้างทักสั่งมาเนี่ยคืออะไรถ้ามันถือว่าเป็นการสั่งงานนะสั่งงานเช่นทำอันนี้เอาเขียน report อันนี้ต้องส่งตรงนี้ถ้าอย่างนี้เนี่ยเป็นการสั่งงานแล้วมันอยู่นอกเวลาทำงานถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ ถ้ามันเข้าองค์ประกอบของการสั่งงานถือว่าเป็นการสั่งให้ทำงานนอกเวลางานซึ่งก็ต้องดูว่าเป็นการล่วงเวลาในวันทำงานหรือว่าล่วงเวลาในวันหยุดหรือทำงานในวันหยุดใช่ไหมฮะซึ่ง แบบนี้ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะเพราะตามกฎหมายเนี่ยต้องดูมาตรา 61 ถึง 64 นะฮะของพรบคุ้มครองแรงงานเนี่ยถ้าเรื่องเวลาล่วงเวลาเนี่ยต้องถามความยินยอมของลูกจ้างก่อนถ้าลูกจ้างบอกโอเคฉันจะทำให้ในวันหยุดก็ได้นะฮะอย่างนี้ก็ถือว่าสั่งได้นะฮะแล้วลูกจ้างนั้นก็ต้องได้รับนะฮะค่าล่วงเวลาด้วยนะฮะลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแยกนะครับเราไม่สามารถสรุปฟันธงว่าวิทักไลน์มาเนี่ย จะเป็นยังไงตลอดนะฮะต้องดูว่าทักมาช่วงไหนนะฮะ ถ้าชักในช่วงเวลางานหรือเปล่าหรือนอกเวลางานถ้านอกเวลางานดูก่อนไอ้ที่ทักไลน์เนี่ยเป็นเรื่องนะฮะสั่งงานหรือเปล่านะถ้าสั่งงานเนี่ยก็จะเข้าองค์ประกอบของกฎหมายนะฮะว่าจะต้องขอความยินยอมแล้วก็จะได้รับค่าล่วงเวลาแต่ถ้านะฮะมาหลังจากถ้าเกิดทักแต่ไม่ใช่สั่งงานนะอันนี้ต้องระวังนะฮะเช่นทักเรื่องทั่วไปอะไรก็แล้วแต่เกิดนายจ้างส่งดอกไม้สวัสดีอะไรมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการสั่งงานนะฮะจะมาปฏิเสธบอกอย่าส่งมาอีกก็ไม่ได้ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย หรือนายจ้างพูดเรื่องอื่นทักอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ไม่อยู่ในเรื่องการสั่งงานนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปโอเคผมแยกสรุปเป็น3อย่างเนาะ1ถ้าทักเรื่องงานสั่งงานในเวลาทำงานปกติอันนั้นก็จะไปปฏิเสธนายจ้างไม่ได้2ก็คือว่าถ้าเกิดเวลาวันหยุดนะฮะมีการ ทักในลักษณะสั่งงานมาอันนี้ลูกจ้างมีสิทธิ์ที่จะไม่ยินยอมในการที่จะรับคำสั่งนั้นก็ได้เพราะเป็นนอกเวลาหรือถ้ายอมทำงานตามสั่งนั้นก็จะต้องได้รับค่าล่วงเวลาตามประเภทของวันนะฮะและอันที่สุดท้ายอันนี้น่ากลัวก็คือว่าถ้านายจ้างทักสั่งไลน์สั่งอะไรมาก็แล้วแต่แต่มันไม่ใช่เรื่องสั่งงานมันก็จะไม่ได้เข้าองค์ประกอบคุ้มครองของพรบคุ้มครองแรงงานนะฮะก็อาจจะต้องไปดูเรื่องกฎหมายอื่นเดี๋ยว มีเวลาจะพูดใน EP อื่นเรื่องพรบคอมเป็นสแปมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะครับก็วันนี้คณาทิพย์ทองรวีวงศ์ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาประเด็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง พฤติกรรมการทำงานออนไลน์นะฮะแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างลูกจ้าง work online work offline วันนี้เราจะเน้นเกี่ยวกับการสื่อสารครับนะฮะไม่ว่าจะการทำงานออนไลน์หรือ